เป็นช่วงภาคบ่ายช่วงต่อรอบบ่ายท่านผู้ชม จะได้ชมบรรยากาศอีกครั้งต่อไปนะครับ
ครับก็ขออนุญาตประสานงานให้กับ สนามบ่อพันขันนะครับที่จะมีการแข่งขันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ถึงนี้ เรายังต้องการเรือประมาณ ห้าถึงหก ลำ ถ้าชักลากลำละ หนึ่งหมื่น บาทเริ่มต้น รับเรือจำนวนแปดลำนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลเด่นราช เราจะพิจารณาอีกหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเรือที่เดินทางมาร่วมทำการแข่งขันในวันนี้ ต้องการอยากจะนำเรือไปร่วมทำการแข่งขัน ติดต่อประสานงานกับท่านกำนันคนเก่งจากเด่นราชและก็ท่านที่ปรึกษา นายกจากพนมไพรพร้อมด้วยติดสาโดย ติดต่อโดยตรงกับทีมงานลูกทุ่งบนทุเดียวครับน้องชาวเรือสนใจก็ทักมานะครับ โอ้ยคู่นี้ก็บอกมาไม่มีการยับยั้งชั่งใจใส่กันมาดูแหลกแหลกอะไรไปเลยใส่กันมาที่นี่มาตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายคู่ที่สูสีหัวพยาบาลท้ายต่อจุดตลาดเริ่มผ่านมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยทีเดียวเอาเลยตอนนี้ดูถูกมาคุยกันไม่ลงตัวแล้วพอรอบคุยสายมาดูที่ว่าเหลือที่เป็นธรรมดามีนามว่าเจ้าพ่อพญาไพเจอใส่กับเรื่องของเทวีเหลือเดี๋ยวดีๆพี่น้องจากราผมสุรินใส่กันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผ่านต่อไปหัวเริ่มสั่นท้ายเริ่มสั่นเสียงพนันสนั่นไปต่างคนต่างมาต่างคนต่างดีเริ่มหมดดีขี่กันมาจะมีใครยอมกันแล้วหน้าของเทวีเริ่มดีเริ่มดีกันมาแล้วจะบอกพญาไพว่ายังไงเริ่มใส่กันมาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องต้องจับตาดูดีๆครับตอนนี้โคตรท่านหลอกตีกันใจที่ไม่จะคูไปแล้วมันก็เป็นคูกินตรงนี้ใส่กันมาแบบจ้าแล้วมันใส่กันมาจ้าจ้าจ้าน้ำใส่กันได้นี่ก็จ้าแล้วตอนนี้หัวเจ้าพ่อพญาไพเจอกับนครเทวีโอ้โหเบียดแทบกันตอนนี้คูดูสิกอดคอกันมาเป็นที่นครเทวีเป็นไงนครเทวีเป็นไงพญาไพเป็นไงคูกินตรงนี้น้ำนี่ใส่กันมาจ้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 าแล้วครับท่านผู้ชมใส่กันแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าไปกันขวัญกระเจิงกระเจิงทีเดียวว่ายังไงบอกเลยว่าดูดีๆมีเฮนครเทวีพยายามชิงตัวนิดพยายามฉีกตัวมานครเทวีพยายามฉีกตัวมาจะไหวหรือไม่เจ้าพ่อพญาไพเจ้าพ่อพญาไพ
กูเรือจะหล่นกูเรือจะหล่นเอาแล้วเริ่มเข้าข้อเริ่มเข้าข้อไอ้เรือสะเดือสะเดือ
มาแล้วจ้า
เอาครับเสนอเสนอยังไงก็ไม่สนใจละพี่น้องไอ้มาดูว่าใครจะเป็นตัวเต็งใครจะเป็นตัวเต็งในสนามไม่มีคุณคุมว่าบับใส่กันมาที่ที่ว่าหูยใส่กันมาจัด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 นครเทวีพยายามฉีกตัวนี้มาแล้วนครพนมไพรพยายามตัวบีกีตามมาพยายามพยายามบนบีกีตามมาอยู่ที่ว่าหายใจลดต้นคอเลยทีเดียวไปไหนไปด้วยหัวถูกหัวท้ายถูกท้ายหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแตกแล้วหัวเริ่มสา ท้ายเริ่มแซงเริ่มจะแซงหนีกันออกมาแล้
เอาละครับพี่น้องต้องดูจับตาดูโอ้โหหัวต่อหัวใจต่อใจจากคนกับทีมต่างคนต่างมือว่าอย่างไรตัวนี้นะขอใจดีเจ้าของพยานโอ้โหเปลี่ยนกันมาคนนี้นะขอใจดีจังเลยในการที่โอ้โหที่หัวต่อหัวใจต่อใจจากคนกับทีมจากทางตัวคุณไปวีมาแล้วมาไอ้ที่เป็นตัวนี้คุณไปเหลือเผื่อว่าใส่มาคุณไปสุดท้ายก็
ว เรือแดงเข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวแรกในรอบภาคบ่าย เป็นเรือประเภทถ้วยขอ ระหว่าง เจ้าพ่อพญาไพรร่องน้ำแดง พบกับเรือนครเทวีร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเรือนครเทวีเป็นฝ่ายชนะครับ
โอ้นครเทวี
ที่ของเรานะครับท่านคุณชัยเลิศนะครับในช่วงกระดิ่งครับขอได้
ไปทางจุดตอนนี้ ก็มองเห็น
มองหาไม่หลีไม่หลงไม่ถอยจะช้าจะพยาบาลจะช้าอยู่ใจก็มีเท่าไรเท่าไรเป็นผีเป็นปีกันมาเป็นจ้าแล้วมาทีเดียวหูกันแรงแรงมาแล้วถ่ายทีเดียวผมคิดว่าเรือที่สีน้ำเงินมีนามว่ามีนามว่าเพชรลองเสียวเพชรลงเสียวที่เสียวสมชื่อหรือไม่ว่าจะเจอเพชรไม่เจอนั้นมันจะกับหงฟ้าปฐมทองเอาเลยว่าตัวนี้ใส่กันมาที่ที่ว่าตามต่อตามฝันต่อฝันตายตามฝันสร้างเป็นเล่นเอาคู่ปอพญาหอยเริ่มทยอยพาลูกพาหลานลงเข้าฝั่งเสียงประเด็นสนั่นวันไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างคนต่างคนต่างเปลี่ยนหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะไปใครจะอยู่มาดูกันจ้า
มาเลยมาระวังมาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากุ้งหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสาดซาดเป็นก็ฟันว่ายังไงว่ายังไงเทพประทุมทองว่ายังไงเทพประทุมทองแหมเจอเสียวเสียวรอบนี้ไม่ธรรมะแล้วไม่ต้องคดไม่ต้องเสียวไม่ต้องเลี้ยวไปมาใส่กันมาจ้าจ้าใส่กันมาจ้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 าแล้วจ้า ท่านผู้ชมครับแล้วจับตาดูโอ้โหแม่เจ้าคุณแม่เจ้าคุณตัวนี้เพชรลองเสียพี่น้องจากบ้านหัวดงอำเภอโพนทรายจังหวัดเลยพบกับพี่น้องจากท่าตูมนี้นั่นคือหงส์ฟ้าปทุมทองเปียกกันมาคู่กันตัวนี้ชายันมาโอ้โหกอดคอกันมาเป็นอีกประมาณสองร้อยเมตรจะเข้าสู่ที่นั่นต้องถามว่าจะที่เดี๋ยวแหลงใครจะยิงหรือใส่กันมาไม่ต้องพูดตรงนี้ใส่กันไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเลยครับมาถึงตอนนี้ดูออกมองได้ครับหัวลำสายท้ายเปิดหัวสายท้ายเปิดเรือตะเลิดเปิดของเรือตัวนี้ลงพายแบบเสียงไปช่วงยาวเสานี้หมดที่สีจากกระชากแผงแสงมาเรือลำสายคุ้มขาใจกระสามสามเป็นกระโดดกระเด็นประตูที่หัวแดงเรือมาดูที่ว่าเพชรลงเสียวเพชรลงเสียวแต่ว่าไปถึงกับนครเทวีได้หรือไม่แต่ว่าหงฟ้ามหาราชหงฟ้าหงฟ้าปทุมทองบอกว่าไม่ยอมมาเที่ยวนี้เอาเลยเอาเลยว่าเริ่มจะหมดแรงแสงนี้อยู่ที่ว่าไม่มีใครยอมไปห้าสิบสุดท้ายห้าสิบสุดท้ายมาดูที่ว่า ไปยังไปเจออยู่เริ่มมาดูที่ว่าใครไปเจออยู่เอาดูที่ว่าเที่ยวนี้เริ่มอัดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มทีอี้ออกมาแล้ว
เส้นสุดท้ายไผ่ไปไผ่แพ้ไปไผ่เอาลุ้นกันได้ดูดีๆนี่ว่ายังไงเพชรล่องเดียวเพชรล่องเดียวแม่จะเสียนิ่งไม่เสียนิ่งพยายามวิ่งพยายามชิงตัวนี้พยายามชิงตัวนี้นะสุดท้ายก็
ล่วงเข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่สองของรอบภาคบ่ายเป็นเรือสายขอ ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับเพชรล่องเสียวพบกับเรือดีที่เป็นธรรมดามีนามว่าหงเหินฟ้าประทงทองผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดง เป็นเรือเพชรร่องเสียวเป็นฝ่ายชนะครับ
มาดูครับเป็นเที่ยวที่สิบเจ็ด เป็นเรือประเภทถ้วยก่อ ร่องน้ำแดงนั้นเป็นหน้าที่ของ ท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นหน้าที่ของเทพศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาแล้ว เอาแล้ว อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับอะไรจะเกิดมันก็เกิดแม้แต่คุมกำเนิดมันจะเกิดขึ้นมาได้ มาดูซิว่าท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง จะกางพายทลายกำแพงเมืองจีนหัวชนฝาหน้าชนกำแพงกับเทพศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่ เอาละครับเที่ยวนี้เป็นประเภทถ้วยกอนะจ๊ะจะบอกให้ใครชนะไปยืนรอชิงชนะเลิศแต่ถ้าแพ้ต้องไปรอชิงลำดับที่สามเพราะว่าคู่นี้เป็นคู่หยุดโลกครับอาจารย์แดง
เอา